ขอสองรอบเลยไหมครับ ได้ครับได้ครับ นั่งกันดีนะข้างหลัง เบรกเขาบอก เบรกครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง กูเนี่ยหลานชูมัเกอร์ไอ้เหี้ย เขาจะถ่ายอยู่แล้ว ไอเนี่ยทุกทีเฮ้ยมันต้องใส่ Nitto ทดสอบยางฮะ โดยบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลที่เราอยู่ที่ X Speed เขาใหญ่ ไอตอนนั่ง standby แหมรีบพร้อมขยันพอเขาจะถ่ายเรียกคิวเนี่ย จะไปห้องน้ำบ้างละ ถึงคิวต้องใส่เสื้อดิ เร็ว มานี่
เออ เรียกอะไรวะ
มานี่เขาเรียกแล้ว
โอ้โห
ตั้งนานก็ไม่ไปถึงคิวแล้ว ถอด
มีมึงอยู่กูก็สบายใจ
ใส่เสื้อเข้าไป เนี่ยตั้งนานก็ไม่ทำเขาก็รอมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่เปิดรายการแล้วเนี่ย
เปิดรายการแล้วไป
โอ้โห ไปแล้วเหรอ
ไปเร็ว ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างงี้
ครับคราวที่แล้วเราไปที่นู่น
เราไปที่เมืองกาญนะจ๊ะ วันนี้ครับวันแรกก่อนเลย Nitto Ridge Grappler
เฮ้ย
นี่
ดอกเท่มาก
เขาบอกว่าเป็นแบบ two side เลยนะ
Two side ยังไง two side คือ
two side way คือ ลุยหนักใช้ฝั่ง ลุยน้อยใช้ฝั่ง
สลับฝั่งได้
ใช่สลับฝั่งได้ ถูกไหมครับยางตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Nitto Ridge Grappler สลับสองฝั่งถูกไหมอาจารย์ ลงมาจากรถมาไม่ต้องเป็น full ไม่ต้องเป็น instructor หรอก
<laughs> โอ้โถ เขาเป็น instructor
ผมรู้เยอะกว่า
ค่ะท่านแรกนะคะคุณ
จะเป็นอย่างนี้นะผู้ชม การทดสอบยางอ่ะบรรยากาศมันก็จะสนุกสนานครับ
ใช่
มันก็จะเหมือนการ outing ทางตอนยางก็พาตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางมาเพื่อทดสอบด้วย
ทดสอบ
แล้วก็เหมือนมาเที่ยวด้วย
มา relax อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมซึ่งกิจกรรมในวันนี้นอกจากทดสอบผลิตภัณฑ์ยางของ Nitto Ridge Grappler ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ยางของโตโยไทย
ฮะ
ในเรื่องของ Proxes Comfort 2S วันนี้เราก็ Nitto กันก่อนพรุ่งนี้ก็เราก็จะเป็นโตโย
ครับ
แต่พรุ่งนี้ก็จะมี Hot Lap
Hot lap ด้วย
สำหรับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม 400 กว่าคน ก็จะแบบมาทำเวลาแข่งกัน ก็คงมีของรางวัลให้
ใครเวลาดีสุด
จาก ต่อสยามคอมเมอร์เชียลนะครับ แล้วจบจากตรงนั้นก็จะเป็นการ entertain ลูกค้าละ
อ่า
แล้วตาเราเมื่อไหร่ตาเราอะเรา D9 อะ
ไม่รู้ เร็ว
9เหรอ
เร็วเร็วเร็ว
เขาไปกันแล้วแล้วก็ไม่เรียกผมก็เมื่อกี้ผมก็เดินหาคุณแล้วก็เอาป้ายให้คุณดูขนาดนี้แล้ว
เขาให้มากี่โมง
ก็นี่ไง
แล้วก่อน
11:15เดี๋ยวผม D9 นะ
โอเคโอเค
กลัวคุณไม่เห็น
โอเคโอเค
โอเค D9
นิดเดียวเลยกูบอกเลยนิดเดียว
กูบอกตรงนะ
นิดเดียวเลย
เดี๋ยวเขาตบเราด้วย <laughs> แล้วรอบแรกมี
ไม่ได้กลับแล้วแน่นอน
instructor นำก่อนป่ะพี่หนึ่ง
ขับเลยครับให้ขึ้นขับเลย
คนละรอบ
ไม่ให้คุณขึ้นขับเลย instructor มีแค่ที่นั่งเดียว
จะบอกว่าการทดสอบยางที่ถูกต้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องขับเร็วครับ
ใช่
อ่า
มานะเคยสอนผมตั้งแต่เด็กเวลาเราไปออกการทดสอบยาง
อ่า
เราต้องใช้แบบใช้งานจริงๆ
อ่า
คือถ้าคุณไปถึงแล้วคุณคะนองไม่ได้ว่าสื่อท่านอื่นนะครับมันแล้วแต่สไตล์ คือเราขับแบบความเร็วปกติเขาบอกว่าหินไม่เกาะแล้วก็ขับช้าๆเหมือนวันที่นั่งกับพี่หนึ่งแล้วก็ลองดูว่าหินเกาะไหมขับเร็วมันจะฟังอะไรไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า
มันจะมีแต่เขย่าสั่นฝุ่นอะไรเราจะไม่เข้าใจ feel เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสไตล์ Street Doc ทดสอบเนิบๆเรื่อยๆ
ช้าๆไปเรื่อยๆ
อันนี้อาจารย์ผม
เออ
ก็เป็นคนสอนผมมา
แต่หลังไมค์เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้
ไอโอมไอหนึ่งมานะเนี่ย
เออ
โตไม่น่าฝน
เหรอ
สมัยเรียนศรีปทุมด้วยการเล่นเกม Gran Turismo ผมคิดว่าผมเก่งมากจนเขาโมโหไม่ได้โมโหหรอกเขาคงหมั่นไส้อะ
อีกแล้วเหรอ เออ
มึงแข่งกับกูป่ะ
นี่ท้าเลย
ไอเราก็มั่นใจฝีมือไอ้ขับรถแข่งจริงเกมแม่งต้องไม่เก่งหรอกไปเช่าชั่วโมงเล่น
โดดเรียนเลย
ที่บางบัว
โดนเลี้ยงออกไปเลยจับจอยสองคน พี่แพ้อะไรกินตังค์เปล่าเขาบอกไม่เอาตังค์มีเยอะแล้วแพ้ตบปากดีกว่า
เฮ้ย
กูคิดในใจกูได้ตบปากมานะแล้ว
เข้าทาง เออ
ไอสัตว์แพ้เนี่ยออกตัว ไอ้เหี้ยตอนเลิกกูนึกว่าเขาจะตบกูไม่จริง
เรียบร้อย เลือดไหมเลือด
แปะ กูโอเคเลิก <laughs> อย่าคิดว่าคนขับรถจริงเล่นเกมไม่เก่งนะเว้ยขนาดมันใช้จอยอย่างที่หนึ่งอ่ะไอ้ที่แม่งไป
ไปใช้พวงมาลัยจะขนาดไหน
เป็นจรวดเลยอ่ะ ไม่รู้น้องเขาไม่รู้น้องก็ไม่รู้ <coughs> หมวกกันน็อกอยู่ไหนครับหมวกกันน็อก เราดูแลเรื่องตรงนี้ไม่ได้หรอกมันต้องชัดเจน ไปเชษขึ้นรถเดี๋ยวกูจะบอกสัญญานะ
โอ้ เออ
ถ้ามึงได้ยินอะไรทางซ้ายก็คือไปทางซ้าย
อ่า
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ไม่ขายห้างเซ้งแล้วฮะใช่ไหม
เข้าไป 17
ขึ้นรถมาแล้ว <coughs> เปิดเพลงฟังดิ คุณอธิบายที่ผมกำลังนั่งอยู่กับผลิตภัณฑ์ยางอะไร
Nitto ครับ
Nitto Ridge Grappler
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยาง
ทั้งกึ่งอและกึ่งมัดอะครับ ใช่ครับ ดอกยางที่แบบว่าตะกุยก็ได้ วิ่งทางเรียบก็ดี ครับ แล้วก็วิ่งบน ถนน on-road เนี่ย ก็คือเสียงรบกวนจะน้อยมากครับ
ผมเรียกง่ายๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆก็คือไม่มีหินเข้าตามซอกแล้ว
อ่าใช่ครับ
แต่จะบอกว่าไม่มีเลยก็อาจจะเบอร์ไป
ครับ
ก็น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นยางที่มีคุณภาพสูงในแบรนด์ของ Nitto ในรุ่นของ Ridge Grappler ซึ่งก็มีตลาดอยู่แล้วของ Nitto นี่เป็น generation ล่าสุดสุริยทดสอบกันทั้งหมดกี่ station ครับ
เขาไม่ได้บอกผมว่าเป็น station ไหนอะ
เป็นการทดสอบ
เป็นการทดสอบ
เอ้า
ตอนนี้เราอยู่กับยางไซส์
ไม่ทันแล้ว
เหรอ
<laughs> แล้วไปขับได้เลยบ้างเร็วได้เลยบ้าง
แยกเลี้ยวซ้าย เร็วได้แต่อย่าเกิน60ครับผม
ทำไมอ่ะ
ผมกลัว
เฮ้ยเงียบทุกคนเงียบ
เริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ
ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวเราไปกลับรถครับ
ขอสองรอบเลยไหมครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิด
โอ้ย ขอวนซ้ายกลับอีกสักรอบแก้อาการได้ไหมครับ
ไม่งุนหงิดชิบหาย
แรงแรงรถเขาแรง
โอ้ขายเก่ง แล้วไงต่อถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าไปเลยจบกูโกรธเลยนะ
ตรงครับตรง
เอาแล้วเว้ยปาดเข้าเลย
แล้วไงต่อ
ก็เนี่ยครับดูการตะกุย
พยายามฟังเสียง หิน
หินไม่มีครับไม่มีเสียงหินนี่
ไอเรื่องตะกุยเนี่ย ทำได้ดีคือมันมีความรู้สึกส่งมาที่สะโพกแล้วมันมีความรู้สึกว่าในสมองมันคิดได้ว่าแก้มยางมันกำลังถูกบิดตัวอยู่เพื่อแบบตะกุยไปข้างหน้านึกออกปะให้ความนิ่มนวลอยู่นะ
แก้มยางออกแบบมาให้แข็งแรงไม่ต้องกลัวหินบาดหินตำไงครับแต่ว่าก็ให้ความนุ่มนวลเพราะยืดหยุ่น
ผมว่าที่เขาทำ10ชั้นให้มันแข็งๆแต่เมื่อกี้ที่เรายูเทิร์นกันหลายๆรอบวงกลมเนี่ยที่ผมเหมือนแกล้งนะแต่จริงๆยางพวกนี้แก้มมันสูง
อ่ะฮะฮะ ครับ ครับ
ถ้าแก้มยางมันไม่แข็งพอเนี่ยรถมันจะย้วยมากนะ
ฮะ
รถมันจะเลี้ยวไม่เข้านะ
ครับเดี๋ยวเราลอง
จอด
จอดใช่ครับแล้วดูแล้วเราค่อยๆเร่งขึ้นไปดู
เนี่ยผมชอบ instructor คุณโอมมาก เนี่ยเราค่อยๆถ้ายางไม่ดีเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะ
ลองจอดก่อนก็ได้ครับ ฟรีฟรีแน่นอนลื่น
ขึ้นเลย แล้วนี่เป็นซ้ายด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้ตรงนี้แม่งหินอย่างนั้นเลยอ่ะ
ฮะ
มันต้องปองแปงแล้วนะ
คมๆทั้งนั้นเลยไม่ต้องกลัวบาดต่ำนะฮะ แต่ระวังเข้า
ต้นไม้ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณดูถูกผมได้ไงวะ
เดี๋ยวลงไปพี่โก้ลองเร่งแล้วลองเบรกบนหญ้าดูครับ
เร่งได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยถ้าเบรกบนหญ้าลื่นนะ
ลองดูครับ
ลื่นนะ ไม่ต้องเร็วมากใช่ไหม
พอประมาณครับใช่ครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ลื่นไหมครับ
ไม่ลื่นว่ะ
ครับผม
คือจังหวะดอกแรกมี
อ่า
ความรู้สึกว่าปึ๊ดนิดนึงแต่หลังจากนั้นดอกยางมาทำงานแล้ว
ครับ ครับ
คือจะบอกว่าไม่ลื่นแล้วอวยไป
ใช่ใช่ครับ
อวยไป
station ต่อไปจะเป็น หินที่สูงและคมครับ
หินคมแก้มพังเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ไปเหยียบได้เลยป่ะ
เหยียบได้เลยครับ
นี่ผมไม่แตะเบรกเลยนะ
ครับ
เฮ้ย
สังเกตว่าแก้มยางเราจริงๆผ้าใบ10ชั้นมันต้องเด้งใช่ครับ
มันต้องเด้ง มันต้องเบลแล้ว
ครับ
แต่นี่มันไม่เบาเว้ยมันปุ๊บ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 เว้ย เฮ้ยดีดีแล้วไงต่อ
เลี้ยวขวาครับ
แล้วก็ตรงเข้าไปเลย
แล้วตรงเข้าไปตรงช่องนั้นที่ลองเร่งไปแล้วเบรกก่อนป้าย20ลองดูว่ามันจะล็อก
ทั้งเบรกน้ำไงนะ
ยาวไหม ลองดูว่ามันจะล็อกยาวไหม
นั่งกันดีนะข้างหลัง เบรกแล้วบอก
เบรกครับ
ผมพูดตามตรงนะ
ครับ
ผมใช้แบรนด์อื่นด้วย แบรนด์ชั้นนำอื่นๆนะ สิ่งที่เจอกับยางแบบเนี้ย เวลาเจอเปียกมานิดนึงก่อนแล้วเจออย่างเงี้ยแอสฟัลต์แบบเนี้ย
ฮะ
ABS จะทำงานตั้งแต่จังหวะแรกที่แตะเท้าลงไปเลย
ครับ
แต่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งของเบรก ABS ถึงจะทำงาน ซึ่งคำตอบหมายความว่าเบรกสมองกลมันรับรู้ว่ารถมันยังไม่ได้ ขนาดนั้น
ใช่ครับ
พอถึงจะจุดหยุดนิ่งมันถึงจะทำถูกไหมครับโอมแต่เมื่อกี้
ครับ
มันทำด้วยเบรกปกติก่อน ABS ถึงค่อยสถานขึ้นมาจนคือเกือบสุดเบรกแล้ว
ฮะ
มันถึงจะทำงานขึ้นมา อันนี้ถือว่าดีนะ
ครับ
ท่านผู้ชมอย่าจำสลับนะครับ แต่เมื่อไหร่ ABS ทำงานนั่นยางท่านห่วยนะครับ
ใช่ครับ
นั่นคือยาง
คือยางมันล็อกไปเลย
ใช่
ครับ
สุดยอด
นี่คือจริงๆผมเช็คลมยางกันที่32โดยปกติแล้วถ้าเกิดผ้าใบ10ชั้นเนี่ย ลมยาง32เนี่ย มันแข็งมากเด้งมาก
แข็ง ถูกต้อง คือคนอย่างนี้ใช้ all terrain ลุยได้เยอะขึ้นหน่อยละ
ครับ
ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนละ
อ่าครับ
ถูกไหม แต่ว่าต้องมีความสวยของแก้มยางด้วย
ครับ
ซึ่ง Nitto สวยอยู่แล้ว ผมเคยใช้ตั้งแต่สมัย Grappler รุ่นแรกที่เป็นแก้มยางเป็นไฟอะ แก้มยางเป็นรูปไฟ
ครับ ครับ
ซึ่งสวยมาก ซึ่งสวยมาก วันนี้ตอบสนองได้ดี คุณโอม แล้วคุณโอม เป็น instructor ที่ผม รู้จักกันมานาน แล้วรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันสุดยอดจริงๆนี่ได้เห็นประสิทธิภาพของ Nitto แล้ว ขอบคุณคุณโอมฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาย่อยท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะ ไอเนี่ย มันเอาไว้สะบัดบ่าออก เวลาคุณจม ไอ้แก้มเนี้ยก็จะตะกุยนึกออกใช่ป่ะ ไอ้ดอกนี้ก็ทำหน้าที่ไปสิ่งที่นิโก้บอกว่าแรงที่มันส่งขึ้นมาจากบั้นท้ายก็คือตัวดอกยางอะครับ
โอ้
เวลามันเจออุปสรรคอะมันเหมือนมันสามารถให้ตัวนี้ได้ใช่นึกออกไหมครับ
อืม
แก้มยางที่แข็ง ทำให้รถเนี่ยคงเสถียรภาพ แต่แข็งมากไปมันจะเกิดการเป็น bounce หรือการเด้งนึกออกป่ะแต่เมื่อกี้ที่เรานั่งมันไม่เด้ง
อืม
ยางยุคก่อน สมัยโบราณ ออฟโรดจะใส่ผ้าใบให้หนา แต่ประสิทธิภาพคือวิ่งทางตรงแล้วมันจะอย่างเงี้ย
อืม โดดเด้ง
ตัวยางมันแข็งไปแสดงว่า Nitto Ridge Grappler เข้าใจผู้บริโภคว่าต้องการอะไรเว้ย แล้วเสียงไม่ดัง เนี่ยแล้วสองฝั่งไม่เหมือนกันด้วยนะ
นะฮะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ จะอวยกันมากเกินไปก็อาจจะดูว่าอวยไป อาจจะต้องดูระยะ long term
อ่าระยะยาว
ว่า หมดเร็ว หมดช้า หรือชอบกินในกินนอกไหม
อ่ะฮะ
ถูกไหมอวยมากไปก็ไม่ดีครับ
ใช่
เพราะนี่คือใหม่ใหม่มันก็ดีแหละ แต่ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่ง long term การสึกหรอเป็นยังไง ซึ่งไม่ยาก ผมมีสายสืบอยู่ใน
อ่า
ต่อสยามคอมเมอร์เชียลอยู่แล้ว เราสามารถไปแอบสืบดูได้กับรถ ว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นไงบ้าง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยว long term จะมาสรุปอีกที สักโอกาสหนึ่งจะทำให้ดูว่า
ใช่
เฮ้ยเป็นยังไง ใช้ไปสัก
เออ
50,000 โล 70,000 โล ยังดีอยู่ไหม
เออ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เรียบร้อยสำหรับ Nitto Ridge Grappler
และผมขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่ายาง Nitto ของเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆลงสู่ตลาดในอนาคต
วันนี้วันที่2
วันที่2แล้ว
เมื่อวานเรา Nitto
ใช่
Ridge Grappler ตัวล่าสุด
โคตรเจ๋งเลยนะผมชอบ
วันนี้ก็เป็น Toyota Proxes Comfort 2S เป็นยาง Comfort คือเป็นยางบ้านๆล่ะ Mass Product ละ
ยางบ้าน ใช่
คราวนี้เราจะมาพิสูจน์กันแฟนคลับเราเยอะ
ฮะ
ชอบถามว่าดีจริงไหมอย่างนั้นอย่างนี้เงียบไหมวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันครับ
ว่าจะเงียบจริงหรือเปล่า
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่
แล้วจะบอกท่านผู้ชมว่าตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ผมได้คุยกับผู้บริหารมา
ครับ
ยางทั้งสองรุ่นนี้ Made in Japan ทั้งคู่
Made in Japan ทั้งคู่
ไม่มี Made in ประเทศอื่น
ใช่
Japan ทั้งคู่
บินตรงมาเลย
เขาบอกว่าวันนี้ทดสอบอาจจะติดขัดหน่อย
อ่าฮะ
ในเรื่องของการกระจายสินค้าไปทั่วประเทศเพราะมาจาก Japan
ใช่มาจาก Japan
รอสักครู่เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าแบบแห้งแบบเปียกเป็นไง
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปสิ
ไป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 
มา ไอเนี่ยมีปัญหามันมาเนี่ยมันจะคัดตลอด คือมันจะขี้เกียจ
มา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 ต้องลาก
มา Toyota Proxes Comfort 2S
S
เนื้อยางแบบไม่สมมาตรร่องยางตรงกลางเอาไว้รีดน้ำ
นี่
ประสิทธิภาพสูงผลิตภัณฑ์ยางจากโตโยต้า ขอเสนอ Toyota Proxes Comfort 2S การรีดน้ำเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการไม่เกิดการเหินน้ำ ส่วนร่องพวกนี้เล็กๆพวกนี้เขาเรียกว่าลดเสียงเงียบขึ้นนะครับแล้วไม่ต้องถามว่ายางผลิตภัณฑ์ยางโตโยต้าเกาะถนนไหม
ไม่กินปลาดิบเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
จูบยางจูบยาง จูบเหมือนคนรัก จูบเหมือนรักแบบสุดหัวใจ Made in Japan ค่าปกติที่คนไทยเราชอบดูกันค่าอัตราการกินน้ำมันอยู่ในเกรด C
C
นะครับ
ถือว่า
ฝนอยู่ในเกรด C เสียง 71 ถ้าเกิน 80 ก็ถือว่าดังเมื่อวานเราดูคารถไปเรามาดูคาแท่นกันบ้าง
คาแท่น
คาแท่นอันนี้คาแท่นนี่ไม่เหมือนกัน
นี่เห็นปะใช่สองฝั่งไม่เหมือนกัน
คือถ้าจะใช้งานแบบ daily use ทุกวันเนี่ยพลิกอีกฝั่ง แล้วก็จะเอาแบบดุดันอีกฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่ง
ยางตัวนี้มันเป็นยางระหว่าง AT กับ MT Hybrid ซึ่ง
ไฮบริด
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
ใหญ่กว่า AT แต่การตะกุยการเก็บหินการไล่โคลนออฟโรดที่สำคัญอันนี้ข้อมูลทั้งหมดจากวิศวกรของโตโยต้าที่เมื่อคืนจวดดัมมี่กันตอนตี 2:45 แล้วอมแหม่มดำไว้
ชอบเจอชอบตอนจั่ว
กูก็ถือคู่แหม่มอยู่ไม่รอสักที
กูว่าตี 2ไม่นอนแล้วที
ไม่ทิ้งนับแต้มมาติดลบอีก โอ้ยสบายใจนี่
เดี๋ยวเราไปลองยางตัวนี้ดีกว่าโอ
อันนี้เป็น
้
Extreme
โหดอกโหดจัดอันนี้
คือเหนือชั้นกว่าตัวเมื่อกี้
<coughs>
อันนี้ก็เรียกว่ามัดได้เต็มปากอะ
อันนี้เป็นมัดเลยนี่
แต่เขาว่าตัวนี้เหนือกว่ามัดอีก
อ๋อ
ดอกสวยนะแก้มมันจะเป็นไฟอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีกิมมิคแบบเนี้ยเหมือนเขี้ยวเล็บนะ
ร้อยเลยป่ะ ไม่เปลี่ยน
Proxes Comfort 2S เราอยู่ใน Toyota Camry
ครับ
กับยาง Toyota Proxes Comfort 2
ฝั่งนี้ครับเราจะมี 5 สถานีย่อยก็คือเริ่มด้วย slalom ครับความเร็วประมาณ
ครับ
50 ครับบวกลบได้ไปเลยครับ
ครับ
ไปขวา ดีซ้าย ขวา โอเคไปขึ้นไป handling เลี้ยวขวาไปเลยครับ ช้านิดนึง ครับ ช้านิดนึงโอเคไปต่อ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงกูเนี่ยหลานชูมักเกอร์ไอ้เหี้ย
หลังจากเอาไปเรียนดิฟนะ
ตรงนี้ comfort ครับขอความเร็วไม่เกิน 35 ครับ
ไหลลงมา
แล้วก็ปล่อยไหลผ่านสายเคเบิลไปครับ
อุบ้า อุบ้า
เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างก็คือต่อด้วย lane change ครับความเร็ว 50 หักหลบทางขวา
เนี่ยเหรอ
ครับผมไปเลยครับ ลงไป แล้วก็กลับรถอีกหนึ่งทีครับจอดที่ป้ายโตโยแล้วเราจะมาเริ่ม ที่จุดสตาร์ทของตัว wet brake ครับเราเร่งจนถึง 80 นะครับแล้วก็ไปเบรกในพื้นที่เปียก
ช้ามันเยอะนะครับ
60 70 80แล้ว
เบรก
ดี
เสียงข้างหลังโอ้โห
ดี first impression เนี่ย คือยางพวกนี้มัน comfort อยู่แล้ว
ครับ
แต่มันมีความรู้สึก ขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยมันนุ่มแต่โอเคล่ะผมขับรถที่เป็นยาง racing มาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ slalom หรือการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยโอเคมันอาจจะคมเท่าพวกนั้นไม่ได้แต่มันก็ดีสำหรับคนที่ใช้รถแบบทั่วไปอยู่แล้วตั้งแต่ยางเมื่อวานแล้วนะ Ridge Grappler เนี่ยหนึ่งก็คือ สัมผัสเท้าลงไปที่แป้นเบรกครับ ABS ไม่ได้ทำงานเลยทันทีตัวเนื้อยางเองอะ compound มันทำงานได้ดีอะให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆคือมันดูดตัว compound มันดูดกับพื้นถนน
ครับ
แล้วมันทำงานยางมันก็ทำประสิทธิภาพของมันเบรกมันก็ทำประสิทธิภาพของมันมันควบคู่กันมันก็เลยทำให้เมื่อกี้ ลื่นไถลน้อยมาก comfort โอเคเรื่องเสียงเงียบเสียงมันไม่ได้ดังตอนวิ่งหรอกแต่เมื่อกี้ตอนผ่านเส้นเคเบิลอะผมมีความรู้สึกว่า ยางมันไม่ bouncing ขึ้นมา มัน firm ทุกสายเคเบิลที่มันผ่าน อันนี้ผมชอบ ขอบคุณมากครับ instructor ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ อันนี้คุยกันแบบจริงจังนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่า ผมมาทดสอบยางโตโยแล้วผมจะบอกว่ายางโตโยดีที่สุดในปัตตภีนี้ ผมว่ามันเป็นยางที่มีประสิทธิภาพและคุ้มทุกบาททุกสตางค์
คุ้มค่าเงิน
ที่ท่านเสีย โอเค การทดสอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยางมันใหม่ คราวนี้ระยะยาว long term จะเป็นยังไง โอเค ด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยใช้โตโยแล้วก็พี่เชษแล้วก็รวมถึงโปรดิวเซอร์ตูน long term มันก็ด้อยประสิทธิภาพลง จากที่เคยเกาะก็อาจจะเกาะน้อยลงหน่อย
มันตามการใช้งาน
คุณต้องเข้าใจมันคือยางครับ
อืม
แต่สุดท้ายมันวัดกันตรงนี้ครับ ตอนที่เสื่อมประสิทธิภาพแล้วฉุกเฉิน คุณจะใช้มันจริง ๆ มันใช้ได้ไหมคำตอบคือมันใช้ได้
ใช่
นะอย่าง Evolution R888 เอาเข้าจริง ๆ มันก็ยังมีก๊อกสุดท้ายของมันให้ใช้อยู่
ยังหนึบอยู่
นะครับ ยังหนึบอยู่ ยาง ปีครึ่งถึง 2 ปี ท่านเปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนนะครับ
ยางไม่ได้อยู่ตลอดกาล เพราะฉะนั้นฝากท่านไว้ด้วย เปลี่ยนยางครั้งต่อไป ผมฝากโตโยไทยในอ้อมกอดท่านสำหรับคนที่ชอบสาย comfort กับโตโยไทย Proxes Comfort 2S หรือสายที่เป็น on road off road กึ่งกึ่งๆจะลุยนิด ๆ ก็ฝากท่านด้วยกับผลิตภัณฑ์ยาง Nitto Ridge Grappler
ครับผม
ตัวล่าสุด หาซื้อได้ที่กริปทุกสาขาทั่วประเทศ และตัวแทนจำหน่ายยางทั่วประเทศเช่นเดียวกัน
ครับผม
ไปหาซื้อกันนะครับ ไปลองดูไปลองใช้แล้วมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้หน่อยสำหรับคนที่ใช้โตโยอยู่แล้ว ดียังไง
ดียังไง
คนใช้นิโตะอยู่แล้วดียังไง บอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยสัมผัสกันหน่อย
ใช่
นะครับมาแชร์ประสบการณ์กันคำติชมของท่านจะเป็นข้อพัฒนาของบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลกับบริษัทโตโยไทยและนิโตะวันนี้ขอบคุณบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลที่เชิญพวกเรามา Street Doc นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้า
ครับ
คอนเทนต์ดีๆแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยางดีมากเลยโอ้แต่คนขับแม่งเหี้ยจริง
กูได้ยิน
ๆ เอาเหรอ